โอ้ บ่ตอบ
งัวนี่ขายใหม่เด้ งัวนี่เด้อ งัวพ่อซื้อมา 110,000 สิมาขายของพ่อ 40,000 บ่ได้
นั่นล่ะ เพราะว่ามื้อวานมันตกลงกันบ่ได้ก็ย้อนนี่ล่ะ เทิงสิขาย 35,000 เทิงสิขาย 47,000 เทิงสิขาย 150,000 จักสิเอาอีหยังแน่นอน
เพิ่นสิว่าอยู่ในคลิปน่ะ เพิ่นสิว่างัวอยู่ในสิถืกแท้
เออ ผู้เพิ่นอยู่ในคลิปเพิ่นว่าอีหลี เมื่อวานเพิ่นว่า โอ้ ไปหาเสี่ยอ้อกอีกเด้อ ว่าได้ความรู้นำนี่งัวอยู่เพิ่นว่า
งัวซื้อ 110,000 สิมาขาย 40,000 ขาดทุนบักหลายตัว บักหลาต้องไปว่าฮ้อง 150,000 ขาย 140,000 พ่อบอกไว้
โอ้
คันหลุด 140,000 พ่อบ่ให้ขาย บอกซี่เลย เข้าใจบ่ เพราะว่างัวนี่เพิ่นเบิ่งในคลิปเพิ่นสิว่างัวยังบ่สิถืก สิไปซื้องัวเสี่ยอ้อกดอก เพิ่นสิว่าเด้
วางได้กับบ่อนซ่อนคนตอนนี้
บักหลาว่าใหม่เด้อมื้อนี้เด้อ
แต่อาจารย์ด็อกเตอร์บ้านี่เพิ่นเอาเข้าไป
ว่าแล้ว เฮาขายงัวเฮาจบแล้ว จั่งไปซื้อใหม่
มันคักบางแม็กลูกพี่มัน
เข้าใจบ่
โอ้
บ้านี่เพิ่นเอา ด็อกเตอร์บ้านี่เพิ่นว่า
มาขาย 40,000 30,000 ลุกขึ้นตายตัวไป
เอาบัดนี้ เอาบัดนี้ พออันพ่อใหญ่ศรีนี่ คือเราขายว่าสิไปหาเมียให้เด้
สิไปแต่ง
ไปหมั้นสาวให้ บัดนี้จังเจ้าของที่ว่าสิขาย เอา เว้ากันเป็นกันเนาะ มื้อนี้สิขายจักบาท เอา เอา
เขาสิได้รถหกล้อได้ล่ะ ถ้าซั่นเขาบ่ได้รถหกล้อก็บ่ได้เมียให้มึงเด้ บาดนี้เงินถืกเลขบ่เหียน มึงบอกเลขบ่เหียน บ่เหียนก็สิซื้อ พาไปซื้อควายได้บัดนี้
โกงกักแล้ว
เดี๋ยว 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 มื้อนี้วันพระวันหยังมื้อนี้
วันพระ
พระกี่นี่ติ
เออ
โอ้ย ข้อยถืกโดนโกงมาแล้วมื้อนี้ รอกินน้ำ รอกินหยังข้อยละ ละหมดเงินซื่อๆดอก
เวลาต้องขายงัวเฮาแบบใหม่เด้อมื้อนี้เด้อ
นั่งว่าปากว่าเว้าปานพระจำศีลเว้ย
หมูหันสิเบิ่งนำมันพ่อเนียงนี่ เขาสิว่างัวน้องชายได้สิถืกแท้ เขาสิว่า
เออ
เขาต้องเว้าแบบใหม่ เว้าแผนใหม่ เขาเห็นเด้อนี่มื้อนี้ หมูหันเห็นแท้
แม่น ไผสิว่าจั่งใดก็เว้านำ
เว้าคือเก่า
ที่
เว้าคือเก่า เพิ่นฟังอยู่ เพิ่นจื่อเอา
เดี๋ยวมันใหญ่ออกข้างกันไป ว่าแล้ว
ฮ้อง 150,000 เด้อล่ะเด้อ เด้อ คันว่าจั่งซี้ถืกใจพ่อ พ่อพาไปซื้อน้ำส้มอีก แล้วก็พาไปแต่งเมียเชียงใหม่อีกหลังเขา
โอ้ ผู้สาวอยู่เชียงใหม่ติ สาธุ
รถหกล้อก็สิได้ บักเฮียนบอก มึงบอกแล้วบักเฮียน 779 หั่นบ่ บักเฮียนสิพาซื้อควายขึ้นไปภาคเหนือ
แม่นบ่นี่
ซื้อมาตัวบ้านนี่ติ มึงว่ามึงได้ขี่บ่ล่ะ ขี่บ่
จับไอ้ใบมันหลับอยู่แล้ว
มี
โอ้ย
ว่ามันขี่ม้าบ่ล่ะ ว่ามันขี่ม้าบ่
บ่
เอ้า มันบ่มึงขี่ติ
เออ
โอ้
แม่น
มึงคือบ่โทรเอิ้นพ่อ
อันมา เดี๋ยวให้พ่อถามนี่ ม้าตัวอันลูกพ่อใหญ่หมูขี่ม้านั่นติ โอ้ หลานพ่อใหญ่ศรีนี่ พาดตัว
ครับ ตัวเนาะ ถอดเงาจังได๋ว่ามันนั่น
มาสู้แต่สู้ เอา เริ่มออกการแล้ว เริ่มออกการแล้วเฮา
เสียบ่าย 2 ไปเสีย
ฮะ
ทำนี่
บ่าย 2 กว่าแล้ว บ่าย 2 กว่าแล้วลูก
ไม่เบิ่งให้
เบิ่งพ่อสิ
บ่ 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 นี่ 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 นี่
อุ้ย บ่าย 3 20 ตัวนั้น
ใส่
นั่นไง 3 20 15 นาทีนั่น
ไปบักปึก
บักปึก
15 บ่ นั่น 15 กับ
งูเหลี่ยมเริ่มสิมีอาการแล้ว เริ่มสิเคลื่อนไหวตัวแล้ว
บักแม็กตัวนั้น เบิ่งพ่อเบิ่งกันน่ะ มันบักแม็กบ่ บ่แม่น บ่แม่นบักแม็ก
เฮ้ย
กระเทย
ว่า
กระเทยตัวอยู่โกสุม เอาอยู่อันสารคามมักบ่ เอาว่าล่ะกูแต่งให้
แต่งพองสิ
เอาอย่าว่าซั่นลูก
กูอิ่มไหม
ข่อยอิ่มแม่ปะนะ บัดสิว่า บัดสิว่าข่อยอิ่มแม่ปะนะ โอ้ งูปอบออกปากว่าอีก็อิ่มเนี่ย โอ้ หันใจบ่ออกเลย มันเข่งอยู่คาคอพุ้นเนาะ
ไป
หืม
ไอ้เหี้ย
กูโทรใส่กระเทย
เดี๋ยว
เจียวปะนะ
แม่นบ่ ฮัลโหล
ผู้ใดละบาดนี้
เสียงผู้ใดล่ะ เสียงพี่บ้าบ่นี่
กระเทย
กระเทย มันเป็นหลายหลายมื้อนี้วันพระ
เออ
หือ คือว่ากันตายเนาะผู้สาว
มันคือว่าตาย
ไป
มึงแม่ง
เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอาวัน
ตายมันมึงไป
บักกะวัน
เอาแล้วแม่เอ้ย สวยเลยก็มาติดอยู่นี่
หัวหน้า
โอ้ คือว่ากันหัวหน้าปะนะบัดนี้
เป็นยังอีก พี่แบงนะ กูอิ่มน้ำส้ม
กูอิ่มน้ำส้ม
บ่ บ่ อุ้ยนี่
โอ้ย กูอยู่ร้านกับข้าวแล้ว ร้านผู้สาวมึงแล้ว
ว้าย
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว
บ่มาเขาถามหามึงอยู่เนาะ
บ่ บ่ บ่ไปดอก ไอ้มีตังค์แล้ว
ดังไว้กระเทียม
ดังแล้วไหม
ดังก็ได้ ดังก็ได้แล้วนี่ ตอนนี้กำลังดังได้แล้วนี่ เอฟซีกำลังถามหาหลาย
ดังโดนๆแล้วล่ะเด้อ เป็นบ้าโดน
<laughs> ซื้อแต่ละ
บัดนี้ครับ
เออ
มาเบิ่งผมครับ กินข้าวแซ่บครับ
วันพระ วันพระเพิ่นยังเว้าไปดอก
กินข้าวแซ่บ
เออ ต้มไข่เพิ่นแซ่บ
เป็นบ้าหลายแต่บัด
เมียท้องเรียกว่า
ฮะ
เมียท้องเรียกว่า
เป็นแห้ง
เออ มึงเรียกท้องกูเนี่ย
ยังบอกกันไม่ได้ท้องให้กันดิ โอ้
กินข้าวไป
บ่ กินแต่ขี้ เอาข้างมึงคือหมาแต่บัด
เจ้า
ถามอันบางหลานอันว่าเพิ่นว่า พ่อสีถามมันก็เลยว่าข้าวกับขี้มักอันไหน
ข้าวกับขี้มึงกินหยังล่ะ
บ่แซ่บ
มึงกินหยัง
แจ่วบอง แจ่วบอง
กินแจ่วบอง
เออ
เอา
เอาบ้าไปนี่ เป็นบ้าบ่
บ่แล้ว
เรื่องติ
บ่ บ่
หนึ่ง เอาคันว่าบ่เป็นบ้าบวกเลขให้กูฟังอัน 1 บวก 1 เท่าใด
แปด
เออ 1 บวก 1 8 เอาว่าถามอีก ถามอีก ถามอีก
2 บวก 2 นี่ล่ะ
สาม
เออ เอา
เอา 2 บวก 2 นี่ สาม มันเพิ่มขึ้นอีกนี่ล่ะ
เพิ่มยังน่ะ
ห่วย 4 บวก 4
4 บวก 4 เป็นแปด
โอ้ คือถืกบัดนี้
ถืกว่าเอง
เป็นบ้าตัวสั่น
ถามมาอีก ถามมาอีก บวกอีกเลขอีก
9 บวก 9 นี่
9 บวก 9 เป็นแปด
เออ อุ้ย มันก็มีบวกถืกว่ะ
เจ้า
โรงเรียนไหนล่ะ
โรงเรียนบ้านโคกสูง
ห่วย
ส่งข้อมือได้ออกไปเนาะ
เขาสิถามหาครูในโรงเรียนแล้วก็
เอาตำบลหยังล่ะ ฮะ ตำบลหยัง
ตำบลเชียงยืน อำเภอเมือง ทำคำ
เฮ้ย บ่มีดอก อำเภอ ฮ่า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 
ปาก ปาก กินข้าวกับอะไร
บอกว่า อันพ่ออยากจะ คันครูบ้านโคกสอนพ่อก็เรียนจากบ้านโคกนี่แหละว่า 1 บวก 1 ได้เท่าไหร่ก็ถามว่ากันเถอะ
แปด
เออ 1 บวก 1 8 โอ้ เอาถูกต้อง 2 บวก 2 เนี่ย
เก้า
เออ เอาถูกต้อง โอ้
มันไม่จบสูงแต่ว่า
กูจบสูงจ้ะ
จะงงปากนะ พ่อโอ้ย นี่คือกันนี่
เดี๋ยว เดี๋ยว ทวนใหม่ 4 บวก 4 เท่าไหร่
สาม
เออ โอ้ บาดนี้เปลี่ยนใหม่แล้วเด้อ
เออ
เอาให้ผู้ทางโทรศัพท์ อันบวกเลขสู่ฟังก็ถามบวกเลขก็ดู โอ้
ถามมันอีกกันนะ
บอกไหมเนี่ย
บอกไหมก็ว่า
บอกไหม
4 บวก 4 เด้
แปด
เอ้า
เอาก็ถืออยู่ 4 บวก 4 ก็ได้คนน้อยน่ะตัว
อีแหม
มากันนี่แม่พะนะ <laughs> อ้าว ป่วย
ไล่กอไก่ได้บ่ล่ะ
บ่ ไอ้สาวไม่อยากจะเศร้าคน
มานำมาย้ำครับ แต่ครับผม
ฟังกันแล้ว
สอนไหม จำเอา
ตอนนี้นะ A B C D E F G
24 เนี่ย โอ้ เข้าใจแล้ว
แจ๋ว ไอ้แจ๋ว แจ๋ว
กูเข้าใจแล้ว
โอ้ ภาษาอังกฤษได้เท่าไหร่
สอนไหม
A B C D E F G
โอ้ย
เก่งบ่ ลูกพ่อใหญ่เขียวเก่งบ่
ไปนั่ง
ไปนั่ง เขาจะเรียน เขาเรียนหนังสือ
เดี๋ยวกูเรียนอยู่ เรียนมึงอยู่
เขาเรียนหนังสือ
เออ เอา
โรงเรียนได้สอนอยู่วันที่
A B C D E F G
จิกจิกจิก
A B C C C
ฝรั่งเศสที่ละนี่
เออ
เออ
ไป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 
กูภาษานี่กูบ่จักเลย
แม่นเด้อ
ก็เป็นมาแล้ว เกษียณมาแล้ว
ตั้ง ตั้งห้อง ตั้ง ตั้ง ตั้ง
เดี๋ยว ตั้ง เดี๋ยวสอนเรียนหนังสือก่อน เรียนหนังสือก่อน
เรียนหนังสือก่อน
เรียนหนังสือก่อนนี่ล่ะ
สอนมันแม็ก สอนมัน
A
แม็ก สอนมัน แม็ก
กอไก่ ไก่ยังเก่ง
ไก่จริงๆ
หันหน้าใส่กล้องเนี่ย
หันหน้าใส่กล้อง
แล้วฟัน
เออ
โอ้ มีปืนไหมบ่ ไหว
เอา สอนไหม สอนไหม สอนไหม
สิถืกบ่เลข
ฮะ
สิถืกบ่เลข
เอาไป
เอาแล้ว
เก้าไป
ฮะ
นี่แหละเจ็ดเก้า
เก้า
เออ
เชื่อท่านี่
เดี๋ยวนี้
บอกในใจวักด้วย
เดี๋ยวนี้พยาพาน พยาพานมา พยาพานมา บ่ได้ทักทายกับพยาพาน เอาเรียนหนังสือต่อมานี่
เออ เอา
เดี๋ยวจักว่า
มันยังบ่เรียนบ่ได้
กูบอกว่าลง
ฟัง
A B C
ชี้พวงนี่ชี้แห่งเขา
เอาสอนไหม สอนไหมเฮา
หัวหน้า
ไผเอิ้นไผหัวหน้า
เอาหัวหน้า
ฟังเด้อ
ฟัง ฟัง สอนไหม
A B C D E F G โอ้ย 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 บ่เรียกบ่ได้
โอ้ย กูคือหัวเสียงเลย
บอกภาษาไทยไว้ บอกภาษาไทยมันกันน่ะ
เอาคาถาเนี่ย เอาคาถา เอาคาถาดู
ฟัง ฟังเด้อ เท เท ยังระพาที่ยังอะตืดตืดตืด
แปลว่าหยัง แปลว่าหยังไปอย่างเนี่ย
คาถา
โอ้ คาถาที่ว่าเลย คาถาเอาไว้กันเลย
เท เท ยังระพาที่ยังอะตืดตืดตืด
คาถานี่สำหรับอีหยังนี่ สำหรับอีหยังคาถานี่
มาเก็บ
เป่าเขานี่
เป่าแขน
โอ้ เป่าแขนเป่าขา โอ้
มันลูกเล่า
โอ้
เซาเลยเด้
อบรมยันทัน
เซาเลยเด้
โอ้ เซาอีหลีเลยติ
เซาอีหลีนี่บ่ได้ไปหาหมอเลย
ป๊าด
มันว่ากำลังเข้ากู เดี๋ยวนี้สิงกูแล้ว บอกมันมากูเป่าให้ มันว่า
โอ้ คาถานี่ เอามาอีกเรียกรอบคนเอา อีกที่ได้ยิน
เทเทนังละผาที่ยังตืดตืดตืด
โอ้ ซุมรถล้มขาบวมขาสั่นเป่าเซาเลยติ
แม่น
โอ้ เอา
เซาเด้ เซาก็มึง เซาก็เป่าก็ได้ บ่ได้ไปหาหมอเลยเด้ อาบน้ำแล้วสิไปหาหมอ
ยกแขนขึ้นเซาเลย
บ่ได้ไปเลย
นะ
กดเลย
เจ็บขาบ่
เอาสอนหนังสือไหมนะเถิด กอไก่ กอไก่
สอนหนังสือไหม สอนหนังสือไหม
กอไก่ กอไก่
เอาไปนี่ เอาทวนเลขจักหน่อยกัน เอา 1 บวก 1 เป็นเท่าไหร่
เป็น 0
เออ เอา ตลาดมาขึ้นแล้ว 2 บวก 2 เท่าไหร่
8
เออ เอา 5 บวก 5
เป็นบวก 5 เป็น 9
เออ โอ้ ถืกทุกอันเลยว่ะ
จริง
เก่งอีหลีลูกไส้
เรียนโรงเรียนนี่คือกันเด้นะ มันโคกสูง
มันคือบ่ได้ภาษาดีมาเฮา
เออ กูก็เรียนโรงเรียนนี่ กูก็ได้คือกัน
เออ
ถามลูกพี่มัน
เนี่ย กูก็ตอบได้
เอา เดี๋ยว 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 พออีหยัน
ฟัง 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 ฟัง
เอาฟัง
โอ้นะ
ถือประมาณหันเลย
ถือเด็กบ่
บ่แม่นบ่ถือว่า
ปวดหัวนำ
โทรหาผู้สาวมึงดู โทรหาผู้สาวมึงดู
ผู้ใดโทรมา
โทรหาเมียมึงอยู่เชียงใหม่มึงดู
ผู้ใดโทรมานั่น
เออ โทรหาผู้สาว
ไผนี่ ยัง เจ้
กอไก่ฮอนฮูกได้บ่ กอไก่ฮอนฮูก
บ่
สอนกันนะ
บ่ได้เลยติ
สอนหนังสือแน่
กอไก่นี่บ่ได้เลยติ ฮอนฮูกนี่
บ่ได้
ได้แต่บวกเลขลบเลขนี่บ่ โอ้ เนาะ มันจริงเนาะ อันนี้เพิ่นสิ
โทรหามึงดู
บ่ บ่
เอ้า
เอ้า
ไปนี่เนาะ
พยาพานมีเมียแล้วติเดี๋ยวนี้
มีแล้วเด้ อยู่เชียงใหม่พุ้น
ป๊าด เชียงใหม่ติ
มีลูกจักคนล่ะ มีลูกกี่คน มีลูกกี่คน
เจ็ด
มีลูกเจ็ดคน ทุกคน
เออ ลูกเจ็ด
ผู้ชายจักคนล่ะ
เลี้ยงเอาเขาว่า
ผู้ชายจักคน
สอง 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 สอง
ไปดีบ่
ปะ
ฮะ
ผู้หญิงนี่ ผู้หญิงจักคน
เออ
โอ้ย แม่ง
เอา มันมีเจ็ดคน
เอา อย่าด่าพ่อล่ะ มันบาป อย่าด่าพ่อ มันบาป
ฮะ สมมติว่าลูกเจ็ดคนนี่ มันมี
เอ้ย เบิ่งยังว่ามึง สอง วันนี้
3 โมงกว่าแล้วล่ะ
เอา
3 โมง
อย่าว่า
7 โมง 3 นาที
ฮะ
จบไปนี่
เอา เดี๋ยว ก่อนที่นั่น ก่อนที่จบคลิปเนี่ย เอาที่ สั่งลาเอฟซีเนี่ย ขอบคุณเอฟซีเนี่ย
สวัสดีครับ
เอา ซ้ำนั่นติ เอา ก็ซ้ำนี่ก็ถือสมถือสาได้พี่น้องก็ฮู้จักรถต่อ
คนบ่พอบาท
เออ
แม่ง